สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหน่วยล่างชุดที่3นะครับเป็นสูตรที่3นะครับโดยใช้หน่วยบนหน่วยบน10ล่าง10ล่างแล้วก็บวก2แล้วก็บวก5คงที่นะครับผมนะ1กุมภาพันธ์65นะครับผมนะใช้สถิติตั้งต้นเลยนะครับ1กุมภาพันธ์65เราจะใช้แถวที่2กับแถวที่3เป็นหลักนะครับเพราะว่าแถวแรกนะครับโอกาสหลุดไปแล้ว4ครั้งเท่านั้นงวด16เมษายนนะครับ1 16มิถุนาแล้วก็1ตุลาแล้วก็30ธันวานะครับตรงนี้หลุดไป4งวดนะครับในส่วนของสถิติตั้งต้นนะครับ1กุมภาพันธ์65ผมขออนุญาตเลื่อนนะครับ2 2 กับ3นะครับก็คือแถวที่2แถวที่3ที่ผมวงกลมไว้นะครับผมนะผมจะให้ดูว่าการหลุดของมันจะหลุดไปกี่ครั้งแล้วนะครับนะสำหรับแถวที่2นะครับหลุดไป1ครั้งนะครับแถวที่3หลุดไปอีก1ครั้งนะครับเป็นอย่างละ1ละและก็แถวที่2หลุดไปครั้งที่2นะครับนะและก็แถวที่3นะครับหลุดไปครั้งที่2เหมือนกันรวมนะครับแถวที่2แถวที่2กับแถวที่3นะครับหลุดไปอย่างละ2ครั้งเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับมาดูในส่วนของ วันที่17มกราคม66นะครับในส่วนของที่เลขที่เราจะให้เป็นเลขดับก็คือ4กับ9นะครับนะเลขดับของเรา4กับ9นะครับดับอยู่นะครับตัวที่มาคูมาเลข7นะครับในส่วนของ1กุมภาพันธ์66เราได้8กับ3ที่เป็นดับหลักหน่วยล่างนะครับ8กับ3อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเราให้8กับ3นะตามสูตรนะครับ8กับ3ไม่มาหน่วยล่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ